พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาหนีกองทัพ Skibidi Toilet กันนะ
เย้
โดยตอนนี้นะทุกคนครับเราถูก Skibidi Toilet ยึดเมืองนะครับแล้วก็มีเต็มเมืองไปหมดเลยเว้ยเราต้องมาหนีกันนะ
จะยึดเมืองก็ไม่แปลกหรอกเพราะในบ้านฉันก็ยังมีเลยเจ้ากบ
โอ้โหแต่ส้วมบ้านไหนมีหัวด้วยอ่ะ
เฮ้
ฮะ
ย
นั่นแหละทุกคนครับเรามาหนีกันเลยดีกว่านะพวกนายนะโดยที่ใน map นี้ก็จะมีสัตว์ให้เราได้ใช้ด้วยอันนี้เขาเป็นสัตว์อะไรเนี่ยสัตว์ที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะพวกนายนะ
แล้วสัตว์ช่วยอะไรอ่ะจะกบ
เออนั่นสิเราจะมีสัตว์ไปเพื่ออะไรนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้เป็นแนว obby นะครับหนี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 ไปเรื่อยๆนะ
อาจจะช่วยเรื่องการเดินเร็วแน่นอนเลยนะเนี่ย
มาเลยทุกคนครับนี่เราเริ่มหนีกันเลยโหมาถึงเจอ Skibidi Toilet อยู่ตรงนี้มาหาอะไรจ๊ะ
เนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
ไม่มีของให้กินหรอกนะถึงจะเดินหาตรงนี้ก็เถอะ
เอ้ย
ไอ
อันนั้นนี่รูปใครวะเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่โอ้ยเป็นหน้าใครก็ไม่รู้นะทุกคนครับโอเคพวกนายนี่ขึ้นบันไดตรงนี้เลยขึ้นมาเลยครับผมตรงนี้เจ็บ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 โอ้โหและนี่ก็คือเป็นไฟความร้อนนะครับทุกคนไม่รู้มาได้ไงนะครับโดดหนีกันเลย
อ๋ออ๋อฉลามย่าง
โอ้ยหรือว่านี่คือของเสียของ Skibidi เจ้าก็แบบว่า Skibidi กินอุนจิแล้วก็ถ่ายเป็นอุนจิอีกรอบนึงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อน่ากลัว
เหยียบทางนี้ทุกคนครับและนี่โอ้เราออกมาด้านนอกแล้วนะทุกคนตรงนี้นี่ไงนี่คือเมืองลาวโหดูดี
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยดูรถเอ้ย
อะไรโอ้ย
โอ้ย
โอ้โหทุกคนครับดูสิมีโอ้โห Skibidi ยังแหม
อ๋อรีบไปเร็ว
เอ้ยรีบหนีเร็ว
โอ้ ดู
โอ้เราปีนรถได้ด้วย
โอ้โห
โอ้ย
ปีนเราได้แหละ
ไอ้ปีนรถได้
โอ้โหเหยียบเลยนี่โดดข้ามแบบ advance แหม
โอ้ยรถถังยังถูก Skibidi ทำลายเลยอ่ะเออ
โอ้ไม่นะนี่มันเมืองของเรา Skibidi อย่ามายึดอำนาจโอ้
มาเร็วจะกบเร็วจะไปเร็ว
โอ้มาแล้วโอ้ว้าว คือต้องสร้างความตื่นเต้นหน่อยนะทุกคนครับถ้าเดินหนีมาเลยมันก็จะไม่ตื่นเต้นไง
เย่
ไม่น่าเก่งเกินเลยพวกเราเนี่ย
เออและนี่ครับทุกคนครับเราลงมาที่ท่อน้ำเจอกับ Skibidi Toilet ด้วยนะครับในท่อน้ำโอ้โหมีทุกที่เลยนะนี่
เออไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็เจอทั้งนั้น
เหม็นเหม็นรีบออกกันเถอะ
เออเรารีบไปกันดีกว่า
เออเราเดินเลยทุกคนครับเหยียบท่อตรงนี้เอ๊ะ
เออเดินไปทางนี้
เอ๊ะเดี๋ยวฉันต้องรอตรงนี้ก่อนนะไม่ต้องมายิ้มเลย
ไปไปทางโน้น
มาแล้วคนเหยียบท่อตรงนี้ระวังลื่นนะพวกนายตะไคร่นายเยอะ
ฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันเป็นหิน
โอ้ย
เออเออ นายถูกตะไคร่ขึ้นจนชินแล้วเหรอเอเลี่ยน
ใช่
และตัวมันชนกันด้วยนะพวกเราเนี่ยแน่
ใช่แล้ว
ใช่
นี่โอ้ยฉลามอย่ามาขัดแข้งขัดขาฉันสิด้านหน้ามี
แบบว่า
Skibidi Toilet ตัวใหญ่ลายทหารทุกคนกำลังเฝ้าตรงนี้อ๋อเราต้องแอบเข้าซอกใช่ไหมแน่
น่าจะใช่นะจะกบแอบละ
โอเคเดินทาง
เนี่ย
ว่าช้า
นี้เลยทุกคนเจ็บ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 เดินมาแอบด้านหน้านี้เลยมาขอเสียวๆหน่อยเสียวๆหน่อยเสียวๆนิดนึงตรงนี้แล้วกัน เออเอ๊ะ
เฮ้ยไปไม่ทัน
ไหนนายบอกเอาแค่เสียวๆไงเจ้าค่ะ
<laughs>
เสียวเกินไปแล้วนี้หลบทางนี้อืม
ถึงแล้วฉลาม
แล้วก็ออกมาทางนี้โอ๊ยเฮ้ย
โอ้โห
อ๋ออ๋อจะกบอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยนิดเดียว
หวาดเสียว เอ๊ะทางนี้เลย
บังจะกบเลยไม่ให้เข้า
เออเราบังไงช่วยกันบัง
อย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นเหยียบหัวมาเลย
ว้านี่ไงฟีบเลยอ่ะ
อ้าว นี่แหละทุกคนเวรกรรมนะคะของคนที่จะทำร้ายคนอื่นเราเดิน <laughs> เราดูภาพ
เฮ้ยทำไมทำตาแบบนั้นน่ะ
แล้วทำไมถึงมีรูปหมาตัวนี้ติดได้ละเนี่ย
นั่นสิไอ้ด้านล่างคือ
โอ้ย
Skibidi โอ้โหไฟฟ้านะทุกคน
เหมือนจะตามเราด้วยอ่ะ
แสดงว่าเราต้องห้ามตกนะตกไปทีที่โดนแน่นอน
ตามติดไม่เลิกเลยไม่มีอาหารให้
อ้าว
อ้าว
โอ้โห
อ๋อนี่ไงเป็นอาหารไปแล้ว
เอาล่ะทุกคนครับเราก็จะเดินมาตรงนี้ยืนอะไรล่ะเดินมาเลยไม่ checkpoint ไป
ว้ายทำไมฉันถึงตายเนี่ย
โอ้ยตายอีกแล้ว นี่นายเป็นนักออบบี้อันดับหนึ่งจริงปะเนี่ย
เออรีบมาเร็วช้าเหลือเกินโอ้โหและนี่ทุกคนครับดูเหมือนจะเป็นเขาวงกตด้วย
อ้าอ้าอ้าย
เกิดอะไรขึ้
อุ้ยฉันตกใจหมดเลยเข้าไปเมื่อกี้
น
โอ้โหมีเจ้าส้วมอยู่ตรงนี้ทุกคนเราต้องเดินโอ้โหแสดงว่าเราต้องหนีในเขาวงกตไปด้วยแล้วก็หนีไอ้เจ้าส้วมไปด้วยนะเว้ย
เออเราต้องเดินทางขวานะจะเกิบ
เอ๊ะไปทางขวาเลยพวกนายแม่โอ้ยไอ้มีเยอะเลย
วิ่งเลย อ๋อตัวนี้ก็มี
ว้ายโอ้ยไหลอ่ะ
ตัวนี้ก็
โอ้ยจังหวะนี้ตัวใครตัวมัน
หนีทางไหนก็ตายเหมือนกันเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยฉันรอดแล้ว
อย่าทำฉันเลยพวก Skibidi Toilet เดี๋ยวตอนเย็นเลี้ยงอุนจิ เอ๊ะ
อ๋อถึงแล้วทางออกอ่ะ
โอเคทุกคนทางนี้
ไปเร็วจะเกิบ
ออกมาเลย
มาเลยเจ้ากบมาเลย
แล้วก็ลงมาทางนี้เลยทุกคนโอ้โหพวกนายดู
ลงไปเลยอ่ะ ไอ้โตลำโตลำอ่ะ
เราต้องหลบตรงนี้หลบเสา
ไอ้
โอเค
โอ้
อ๋อติดเสาแล้ว
แล้วก็เฉียร์มาทางนี้อย่าอย่าทำฉันเลย Skibidi Toilet
อย่าอย่าออกมา วาย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยอันนี้อะไรนี่ Skibidi ดีเจ
มันมีเสียงเพลงไหมมาขอลองดูซิทุกคนพอดีผมปิดเสียงเพลงไว้นะ โอเคปิดไว้เธอรำคาญอ๋ออ๋ออ๋อเราต้องเดินเลย
อ๋ออ๋อไล่อย่างนี้เลยอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีเจไล่เราทำไมเนี่ย
อ๋ออ๋อหลบหน่อย
นี่ไงอันนี้คือเป็นส้วมแถวบ้านพวกเราแบบนี้เลยฉันอยากรู้จริงๆแล้วว่า Skibidi มันเกิดจากอะไรใครรู้ช่วยบอกทีนะทุกคนข้อมูลเอเลี่ยนลงไปแล้วเอ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เออเป็นส่วนหนึ่งกับ Skibidi แล้ว
ถามจริงใครใช้ส้วมใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย
<laughs>
โอ้ตูดต้องใหญ่แค่ไหน
น่าจะใหญ่รวมกันสามคนพวกเราเลยนะเนี่ย
เรามาเดินพรมแดงกันเถอะทุกคนครับไปสู่อะไรนี่ดูซิด้านหน้ามีอะไร
เออเหมือนจะมีอะไรอะนะโถส้วมยักษ์ต่อ
เอออะไร โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะขออย่างหนึ่งคืออย่าเพิ่งจบได้ไหมถ้าจบนี่คือคลิปสั้นอีกแล้วนะโอเค
ไปกันเล ย
เข้ามาเลย
มาเลยโอ้โหนี่ไง
ไป โอ้จบจริงจะเกิดทำไงดีไอ้ยเออไปแสงอ่ะ
โอ้ ย โอ้เสปิกาจูเอ๊ะเดินเดินเดินต้องยิงสู้ด้วยนะ
โอ้ย ทำไมไม่เป็นน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยจะได้ทำให้สะอาด
เออ
เอ
จะเอาให้ขาวเลยอ่ะ
อ นี่ทุกคนครับยิงเข้าหน้าเข้าฟันไปเลยเป็นไงเหงือกบานเหรอนี่ยิงไปที่เหงือกยิงไป
เนี่ย ยิง
นี่แน
ที่เหงือกเลย
ตรงไหนเอาไปตรง่นั้นเลยอ่ะอ่ะไป
เออ ตายซะ
ตายซะระเบิดไปแล้ว
เอาล่ะเราชนะแล้วแล้วไงต่ออ่ะอ้าว
เออนันดีไม่เห็นมีอะไรอ้าว
คุณชนะแล้วมีเขียนขึ้นมาอย่าพึ่งนะครับขอเถอะ
เย้
ขอให้ผมอาหาร
อ่า
กลับมาจุดเริ่มต้นเลย
อันนี้คือไม่คิดจะทำให้คลิปผมมันยาวมั้งเหรอครับในช่องนี้
เล่นอีกรอบดีไหมเนี่ย
แต่พวกนายดูสิเหมือนเราจะได้สัญลักษณ์กล้องมานะเว้ยมันคืออะไรไง
มันคือสัตว์เลี้ยงนะจะเกิบ
อ๋อใช้ค่านี้มาซื้อสัตว์โอ้โหโอเคใช้ซื้อสัตว์เลี้ยง
เพื่ออะไรอ่ะ
อ่าโอเคเอามาเลยทุกคน
อ๋อจะไวอีกแล้ว
เออ
ให้เล่นอะไรเนี่ยให้เล่นออบบี้ผสมไข่
<laughs>
ยังไงก็ทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะช่วงนี้วิวน้อยมากเลยอย่าลืมกลับมาดูกันเยอะๆนะทุกคนครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไอ้จะกดมาดูนี่หน่อยดิ
อะไรเอ่ย
โอเคเอามาดู
<laughs> เดินล็อกกับ Skibidi
เออแล้วตอนนี้มีห้องน้ำเข้าได้ไหมโอ้เข้าห้องน้ำได้ด้วยโอเคมีแค่นี้แล้วทุกคนครับเปิดประตูได้ไหมก็ไม่ได้อ่ะไปเลย
เออไปเลย
บ๊ายบาย